สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับกับผม เกมอะตอมโปร นี่ก็มาด้วยนะครับ ได้นี่แล้ว อัพเต็มแล้วด้วยครับ ก็ไหนๆก็มาแล้วสู้กันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ อืม ยังไม่ต้องจัดหนัก
Say howdy to six,
แม่ดูผมแล้วเนี่ย
three, two, one, fight!
นี่อัดเข้าไป อย่างนั้นเลยหนูเออ อย่างเลย จัดมันเออจัดหนักเลยเออ ไม่ค่อยหัวใจวะ เวรกัน ไม่ร่างเงิน เอาเดี๋ยวมันใช้ไปดิเอาผมเหรอ
Maximum damage!
ช็อตเข้าไปครับ อย่างนั้น เจียมมากไอ้หนู ไป แม่แม่ แม่แม่ ป๊บป๊บป๊บไม่ไปสุดไม่ใช่ อืมโอ้ยบ้าเลย ข้ามไปเลยแล้วกัน มาแล้ว มาแล้วนะครับ ฝนตกเย็นหนาวมากเลยกลับ นี่ ยูเอ็น ชนะนะครับ อืม วันนี้จะเอาครบชุดเลยไหมครับ ถ้าไม่เอาครบชุด ก็ได้นะ แต่ได้นี่มาเอาครบชุดไปเลยดีกว่านะครับ มาเลยมาเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสู้ให้ครบชุดไปเลยครับ และบทใหม่ก็เจอกันคราวหลังอีกนะครับ โอ้ยอย่าอย่าพูดถึงเลย เดี๋ยว อืม เดี๋ยวก่อนนะ
Carving his way to victory, it's the Halloween Horror with the punk
โอ้เชิต ข้ามไปเลยแล้วกัน
with an explosive one two. This robot is the bomb
โอ้ อยากดูท่ามัน
Blockbuster.
รัสมอเตอร์
Three, two,
ไม่ไม่
one, fight!
เอาไว้ครับไม่เอาไปเอ เอ แม่ หมูสักหน่อยสิไอ้หนู เออไปก็ อืมอืม โอ้ อืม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  ไอ้หนูจะว่าเออ อืม ขอไปเลยมั้ง อ้าว มันจะได้ใจท่าเลย โอ้โหกดไม่ทัน อืมทำไมเป็นอย่างนี้ อืมเอ้าแบตเตอรี่เหลือน้อย อืม ทำไงเนี่ยแบตเตอรี่เหลือน้อย ชาร์จสิครับ โอ้โหผมก็ พูดบ้าๆไว้ อืม ชนะแล้วนะครับ ง่ายดายมาก ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ละกัน ขอบคุณครับ